สบายดีทุกคนมื้อนี้ มาพบกันอยู่ที่เมืองพีนมื้อนี้พี่น้อง
นี่นะ
มาแต่งงานหลานชาย เอาเรื่องฮีเรื่องคองพี่น้องเลย
ไม่ไม่ถูกมันว่านะว่า ตัวใช้ตัวนี้ ขันตัวนี้ต่างหากขันตัวนี้ต่างหาก เจ้าเราเรียนนี่คู่นึงให้เพิ่นนี่กับนี่นะ เออเดี๋ยวฮะเจงเอา เออ เรียนดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นี่จะทำเป็นกี่จ้า เนี่ย แต่เพิ่นเราแสนหายคอยผู้เว้าแล้วก็เราเว้า อันนี้ละให้ทั้งเฮยพี่เจ้าบ่มีหยังมีแต่คันมาขีดของยาซื้อ เออ ถ้าเคยเพิ่นเฮ็ดเองเนาะนั่นค่ะ คันดอกไม้เนี่ยเคยเพิ่น เออ เรียนผู้นึง เรากองนึงเออว่าเด้อ คันเขามาบอกก็สิบ่ฮู้เพิ่นว่าแล้วอยู่ไปของมันเนาะ
สบายดี
โดยสบาย
โดยสบายดีเฮ็ดหยังกันนี่ฮะ
นะ
อายเลยเนาะ บ้านหยังกันนี่
มาหัวใกล้
ฮะ
บ้านหัวไกล
บ้านห้วยอาไก่ มาแล้วครั้งหนึ่งก็จำบ่ได้ เคยผ่านไปเซโปนเรื่อยอยู่บ่ได้เคยแวะ บ้านใหญ่บ่ใหญ่อยู่บ่บ้าน
มาน่ะอยู่หัวครัวนั่นแหละ
ฮอดบ่ร้อยหลังคาเฮือนฮอดบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
อ๋อ
ได้ห้าสิบล้านค่ะ
ฮะ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
บ่หอห้าสิบ
ห้าสิบ
ดังเลย ไอ้บ้านใดอะ
บ้านโคกใหญ่ เป็นชนเผ่าหยังชน เป็น เป็นชนเผ่าลาวเทิงบ่ เจ้าก็เล่าได้ใช่เนาะ
เอาไปอยู่ใกล้ๆเราก็ว่าได้
เป็นสองภาษาเนาะสามภาษา คือคนที่มานี่เป็นญาติพี่น้องกันบ่เป็นพี่น้องบ่
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันมาซอยเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
เอ้า ดังติ๊กต็อก อ้ายเป็นคนดังบ่
บ่ดัง บ่ได้ดังนะข่อยนะ ผู้ติดตามตกกับบ่ได้ฮอดแสนครับ
ดังแล้ว
มีฮอด คนดังใน TikTok เนาะ คนดัง TikTok ก็มี เพิ่นกำลังนึ่งข้าวกะเกียม กะเกียมในพิธีงานแต่งพี่น้อง หลายผู้หลายคนได้ครับผม เป็นญาติเป็นพี่น้องมาร่วมงานมื้อนี้ก็ ทางบ่าวไผก็เดินทางมาแต่ผู้ใดพี่พี่น้องมาแต่เซโนมาข้างก่อนก็มา มาไหวแล้วมาครั้งนี้ก็ถือว่าได้มามอบ ค่าสินสอด แล้วก็ผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลาน แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อก็เกียมมื้ออื่นเป็นมื้อจัด งานผูกแขนพี่น้องเลย จังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเพิ่นเฮ็ดพิธี ว่า ฮอด ใช้แล้วพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้อง ฝากพายจะถัดมาทางนี้เป็นบัดนี้พี่น้องเลยมาหาทางเจ้าโคตรเจ้าวงเพิ่น ไปฟังเพิ่นว่าจังใดพี่น้องเลย
จานแล้วขันอาจารย์ จานแบบนี้นี่
พี่น้องเพิ่นมาหลายเลย นายบ้านเพิ่น
มาเดี๋ยวกัน ลุก มาจานนะมาขอจานแต่ง บอกเป็นแต่งให้ฉัน ว่าแม่ย่าก็คือมองเลยย่าก็บ่เป็น เป็นก็ย่าเลยนั่น โอ้ย ไอ้เฮียนก่อน เกิดมา พระเจ้า
เอาวันนี้กำลังเริ่มพิธี มาคันคันมอบ คันมอบบ่พี่น้องเลย ติดตามเหมือนกัน
นะ บอกชื่อบ่ และบอกเอาแต่งนี่ มีตัวนี้
เออจะมอบกันว่าตัวเลิศ
บอกมีตัวนี้มีตัวนี้
จะมอบเงินมอบคำตัวละข้างตัวนั้นชื่ออย่างนี้บอก
มีตัวนี้มีตัวนี้
เออไก่ตัวนั้นตัว แน่ข้าวตัวนั้นฟ้ามันคอแล้วเลย
แน่ก็
เราท่านที่ชื่อว่าไก่พอแล้วบ่
นี่เอาตัวนี้
หมูมีแล้วบ่
อะไรมาก
ไม่มาขออะไร แล้วเลย กินมามอบ
ยังมองนะ
บงให้ก็ได้ดอก บ่มีแต่มือย่อนี่
มาฮอดแล้วเด้อ ความหมายกันมาฮอดแล้ว เออ
มาใหม่มาเนี่ยได้มาต้มมาแตงได้
เออฮอดมือฮอดยามมาเด้ความความความหมายกันมาฮอดแล้วอันนี้ สอบมาหาได้มาฮอดเพิ่นแล้วเรียนลุงตาเพิ่น เออ ฮอดรุ่งแล้วเนาะเจ้า
แม่ก็มีดอกก็จะห้ามยาต้อน ดอกช่องชั้น มาแต่จึงห่างอย่างไก่นี่แหละ อันแต่เก่าจังแถวมาอันนี้มีแถวมาเว้าชื่อๆมาแค่ผู้กินน้ำเนาะเออใจดีจะคอยเว้ากัน เอออันนี้ดีแล้ว แกดอกช่องชั้น เออมากู้มาหยามาปกกินทองกระดองเนาะเขามาเคาะก็คอเลยเด้เออ ละมือนี่ละ โง่นั่นได้แล้วบ่ชัดนั่นนะ
ได้แล้วว่า
เออว่าตอนนั้นก่อน เออก็ได้แล้วก็ว่าได้ก็ว่ายังข้างโง่ยังไม่ชื่อ
ได้สิว่า
เออยังบอกแต่เงิน
มาชื่อเลยนะ
เออ
เออได้แล้ว
ว่าถามจัดก่อนเออจะทำเงิน ได้แล้วว่าโง่
เออได้แล้ว
ได้ก็ ดาปีเนี่ยจังไปเบิ้งตีนมิชาข้างพี่ดอกบ่ เออตีนมิชาข้างพี่ดอกมีโนไปไปก่อนอันนี้ว่าบ่เบอร์ชื่อได้เนาะ แล้วมาเท่านี้นะแล้วเงินคำลำแค่น่ะมาหมดเลยบ่ พอแล้วบ่ตามจำนวนมือพอแต่มือก่อนนะบ่บันทึก
สินสอดขดอง
พออยู่บ่
ราคาตัวเลยยังตัวเลย
อ่ายัง
ขัน
คันพ่อก็ว่าบ่พอ
ขันใคร
เออกระดอจะข้างตัว
ว่าบอกเพิ่นเนาะ
ว่าบ่พอก็
นั้น
เจ้าเอาขึ้นมานี่มีเท่าไรเจ้าขึ้นมานี้
เออคำข้างตัวนี้จะมาคำนะกันว่าได้คำข้างเงินข้างตัวเลย
บ่พอเท่าไรเจ้าจะเอาเพิ่นบ่พอเท่าไรเจ้ายังว่าเอามารถมีเท่าไร
เออพอบ่ เจ้าคารองน่ะ
ได้เลยจะคันมา
ขันมาโอ้มีเท่าไร
ยังข้างจำไรพอจำไรก็บอก
เออกันเฮ็ดนี่แหละแล้วก็ย่อยจะนอกเพิ่น
สบาย
เออจัดการน้ำมกของยาต้นได้จะว่าจะน้องนี่เออมันนั่นก็ย่อยเฉพาะแม่เขา
มีเท่าไรก็ให้เพิ่นเว้าคันโวนไม่เท่านั้นก็มีเท่านี้ก็ให้เพิ่นน้อยเพิ่นพัก นี่มีอยู่สองคนก็บ่คู่แล้ว
นะก็ถามเอาแล้วเนี่ยเพิ่นว่าจะมาหาจักมาเลย
เงินโนที่ยังข้างหลังเออ
นับ
แล้วมาชื่อนะมาแล้ว
เดี๋ยวอยู่น้ำลังเอาเป็นเอาเป็นขั้นตอนเป็น
โน่ เนาะ
เป็นจังหวะก่อน
พอซื้อน้ำโคกแล้วก็
เดี๋ยวล้านสิบล้านสิบล้านเงินโนเจ้านี่ บ่ให้ใส่น้ำกันได้
เอ๊ยอย่ามาเนาะ
เออเจ้าจะใส่สิบล้านก็ใส่โลด
สิบเอ็ดล้าน ว่าเงินนั้น
เอาใส่มาเลย
เมื่อเลยมันจะว่า
ใส่มาเลย แล้วได้มัน
มองเมื่อเลยเนี่ย
ย่อย่อจะสั่นย่อมือ บ่ย่อยา
มีแต่ย่อมือได้ ได้แล้วครบแล้ว เงินสิบเอ็ดล้านครับ
มาได้แล้ว
ย่อเรื่อยบ่ได้แล้วย่อทีเดียวแล้วเลย
เออเพิ่นเบิ่งเนาะครบบ่ครบกะสุดแล้วแต่เพิ่น
อืม
มานะว่าสิบเอ็ดแต่เพิ่นยังบ่ฮู้สิบเอ็ด เออเพิ่นให้รู้
เราจะถามคนกลางวางคือ ในภาคแรกและทางเก่าและเงินค่าดองทั้งหมดนั้นเท่าเลย
แต่เฮาก็บ่ฮู้ในใบนั้นเด้มีเฮาก็บ่เข้าใจเดี๋ยว
ถามไปเนาะมันบ่จื้อว่ามันมีจิตใจกันไปละ
เฮาบ่ได้มานั่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าสนับสนุนนะ
ชื่อชื่อชื่อว่าชื่อว่า
บ่มีจื้อก็บ่บ่ทึก
แม่นแล้วข้านี่ก็บ่ได้มานั่งก็บ่ฮู้เนาะสนับสนุนนะ
จื้อบ่จื้อก็เอามา
บ่มีจื้อก็ยามีจื้อก็แต่ก็ว่าว่ามีจื้อก็มีจื้อแต่ว่า เงินทั้งหมดแต่ชาวล้านเนาะ เรามาปงนี่สิบเอ็ดล้านบ่หรือว่ารวมทั้งหมดก้อนบ่
บงเลยเลยหาล้าน
แล้วเป็น
อันนี้ตั้งห้าสิบเอ็ดล้าน
บ่รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดเก้าล้านค้างสี่ล้าน
เอออยากถาม
สี่ล้าน ข้างสี่ล้านป้าห้าป้าเมาสี่ล้าน
เงินในชาวล้านนั่นเนาะ ละปงแล้วสิบหกนี่ปงนี่จะมาปงแล้วหมื่นสิบเอ็ดดิปงแล้วก้อนห้าดิ
ยังสี่ล้าน
เออเงินในชาวล้านน่ะเนาะ แล้ววันนี้เงินนั้นสิบหกล้านนี่แหละถือว่าได้มาแล้วเนาะ ภาคส่วนชี้ล้านน่ะดิและเป็นกำหนดบ่หรือว่าเอ็นโฮเอ็นฮาว
โอ้ฮาว
ตามว่ากันกันอยู่ที่นี่ถามบ่หรือว่าเป็นกำหนด เพื่อจะอธิบายเขาหนูนี่
มีกำหนดบ่หรือว่าข้างเงินเจ้า
หรือว่าค้างไว้เลย
ค้าง
ดูเราที่ต้องประกอบเลยจ้ะแค่ไปเนาะ
ครับคืน
เออ
ข้างไว้ข้างไว้บ้านเราข้างไว้ ข้างไว้
เออ
เออกันเกิดตอนสิบเช้าครับสิบสี่เนาะบางจากว่าละผู้ค้าอะไรเอา ถ้าถือต้องปองดอกไปจับเธอกันแล้วไป เออเด้อเออมาจากตาแต่ชนคำเด้ เอาชนะ ถือว่าครบ ครบเนาะ เจ้าพญาโพโพกายเจ้าพ่อเจ้าแม่ทางพี่ไปผู้พญาไอพญาน้องเนาะ ป้าตาเขาว่าชื่ออันนี้เจ้าจักสาวเราจึงไปเจอพ่อเจ้าแม่เขาเงินที่พ่อเขาชีวิตล้านเนาะ เออข้างเขาสลึง
อ้าวเฮ้ยดอง แต่ว่านี่แหละ
เปิดว่าคู่เนาะ
เออ
ครบเราครบมาชื่อชื่อผ้าบอก
เอาอะ
อันเงินโน่ที่ค้างล้านนึง
เออค้างเนาะ
มอบไปเลย
แต่ว่า
บ่ได้เข้าบัญชีได้
คือว่าเจ้าเจ้าอันนี้เจ้าเบยเฮ้ออันนั้นพ่อแม่เขาเลยบอก เงินนี้
ไอ้เบอร์
เจ้าเบย
แล้วก็สิมามอบ
บ่คือดอกมอบไม่รู้แล้ว
เออมาเจ้าเป็นพ่อแล้วเจ้าเอาพ่อแม่เขามามานับเอา
เ
เออ เออเนี่ยแล้วบอกกับพี่ก้าว่าเงินเขาโอ้โห ทำนี่ เออเอาเข้ามา
งงแน่เลยเนาะงงแน่เลย เฮ็ดให้งงแน่นี่นะ อันนี้อันนี้มอบแล้วไม่มอบพวกนี้อีกมอบไปอีกมอบหลายต่ออีก โอ้โห แม่เจ้าสาวยิ้มเปื่อยๆพี่น้อง
เงินโน่ล้านนึง
อันนี้เงินจะเข้า เมื่อก่อนเลยเป็นหมาไม่ได้ นี่เพิ่นรับมารับน้องได้ได้เนี่ยน้องเออให้ข้างให้ขา
นายยังสามมีบ่
โกใกล้เนอะทำไม่ได้
เอาได้พี่ยุ้ย พี่ยุ้ย
แล้วอันนี้มันหมดมาได้
พระเนี่ยโอ้ย โอ้ย
แล้วอันนี้เนาะ ทางแก้วดองช่องชั้น เดี๋ยวนี้ที่ทางผู้ไทยก็ชอบที่เฮาอะไรกันว่า ชิดในนิดนึงเนาะทางมาชื่อนะนะทางกลางวางเครื่องเคยเคยมีเคยเคยรู้จัก นาชีวิตล้านเนี่ยถือว่าล้านเอ็ดได้เนาะ ทางค่าละห้าครึ่งเนาะ เออเงินล้านเอ็ดเนี่ยจะว่าละห้าครึ่งคนหนึ่งหกชนะบ่
หกชนะ
ห้าชนะ
ชนะ
ทางผู้ค่าละห้าชนะพวกเชื่อคันนี้
ให้พอล้าน
ทางพี่ก็ห้าชนะแล้วพวกเชื่อนี่ละห้าพี่น้อง เออพอตั้งเนินเชื่อแห้งบอกพ่อแม่มาจากผู้ร้อนมาจากเป็นอื่นนะมีจ้างมีแม่บน ตามน้ำลายอาป้าเพิ่น เอาว่าพอที่เทศพอตาพอที่ปากพอไปไว้ นั่นได้
เจ้า ก็ยังบ่
เคย
เคยกับห้าชั้นห้า
ทางนี้ห้าแสนห้าสิบพัน
หาฉันหามาใส่นี้
ให้พอล่ามนี่นะวันนี้คนไม่ได้เอา
คนเราให้เพิ่นนี่
เอาห้าแสนห้าสิบห้าแสนห้าสิบพันห้าแสนห้าสิบพัน
ทางเอา
ตามเขาเขาไม่จบไม่ได้เขาเคยเขาเขาเชื่อนี่เหรอ
ที่แล้ว จบเออแล้ว
เขาไม่เคยจำเคยเขาไม่เคย บ่ไม่เคยก็เรื่องเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กันเยอะ
ก็เลิกตอนเจ้าก็นี่คือการทำนี่แหละ
ชื่อพอล่าเป็นน้อยนะเจ้ามาก็ได้
เจ้านะ
เจ้าให้
ชอบไปมาหาไม่ได้ก็นำอยู่นี่นำอยู่นี่ นะมีแม่ที่จะมา เออมีเฮ้ย
จ้างเออทางไหม ห้าแสนห้าสิบพัน
ตอนนี้ท่านเนี่ย
เออพอนำเพียงหรือเขาเพียงนั่นนะ เออมีเป็นว่าเจ้าช่วยได้ทำนี่เจ้ายืนนี่ไม่ได้นะเออเจ้ากินไปเดียวก็หาป้าไปเดียวปิด คนกลางว่าเอ้ยนี่นี่ก็มาเพิ่นเพิ่นก็กินไปจ่ายคารถคาลาไปตามเพิ่น เออความไม่ได้
ตรงนี้ห้าแสนห้าสิบพันตรงนี้ให้
หาก้อนเงินนี่ยังได้ความถาม ยังล่าอยู่ถามนี่
เจ้าเงินเจ้าละ
ไว้รถจะถูก
เงินเจ้าละ
เอาไว้เจ้า
ใช้ถูกก็ได้บ่ย่อก็ได้
เอาจง
จ้างจ้างให้ชื่อ
ถ้าเป็นมาไว้เขารักเขาเหรอ
อาจจะได้เลยกันเจ้ายังเคยกันเจ้าเออเจ้าไม่เคยเลยเจ้า
เจ้าเจ้า
เดินตลาดเด็ด
คนเอาคนเอา
ผู้นี้แหละเออผู้นี้แหละกันเจ้าเยอะกันแล้วเจ้าเจ้าจะได้
ล้านหนึ่งอันนี้เส้นเจ้า
ไอ้ทางที่เฮา
คุณใช้
เอามาก่อนเด้อเลยตัว
แม่แม่คนไทย
ห้าแสนนะ
เออ
ทางนี้ก็ได้
ก็กาเจ้ากันบุคคลมาเจ้าก็เสนอแต่พ้น
ไปหาเจ้าวันบ้านบ้านเจ้าเยอะได้คนคนจ้างไปเจ้าคน
ใจที่วันนี้เนาะ
เออสมมติว่าลูกหลานคอยพบตัวโยนนี้เนาะเจ้าได้นะเพิ่นก็ลูกหลานคอยพบตัวโยนนี้ก็คือหลักไปกับหลักนี้จะได้ไม่ช่วยกันนำทันนะเพิ่นว่าบ่ว่าเบียนเงินจ้างนะก็เริ่มที่เจ้าได้นี่ได้ เอออันนี้แม่อันนี้ก็บอกพื้นไปชื่อเด้อ เออบอกพื้นชื่อ
ว่าพื้นชื่อ
เออ ต่อคำที่สอง หลักงานตัวนี้ละใกล้จะครบแล้วบ่หกตัวนะ เจ็ดตะไคร้เคนเด้อ เจ็ดตะไคร้เคน
นำยกเขาบอก
บางทีที่ไก่ออกมา
นี่แหละของคนไก่
ฮะ
ฝันเนาะ
แน่ไม่ได้กระชื่อกันว่าหยิบประพันธ์กระชื่อทำทำมึงก็ได้นะอันนี้ตามนายฮีดมัน
กระโดงว่าไก่เจ็ดโตเอาเจ็ดโต
เอาเจ็ดโตเอาไม่ได้ก็มีเอาเท่านั้นเลยก็มากเลยนี่
อันนั้นเยอะมากเลย
โมโมได้
ไปถึงแล้วเจ็ดโต
ไก่เจ็ดตัว
ไก่ก็ขวัญ
ไก่นี่ก็ไก่มาเข้า
ไก่หมูเพิ่นว่าจะหมูจะได้เลย เพราะไก่ก็บ่อยากให้ใส่ก็พัน
แล้วก็ได้แล้วก็ได้แล้วก็แล้วไปเนาะ ก็ได้แล้วก็แล้วไปไก่นะเออ แล้วชนอันนี้เด้ ผู้ฝ่ายไปเฮานี่ดิ ทางจุค่อยเว้าหรือทางผู้ไทยเว้าเองกันยังน่ะเป็นพายตายนี่เป็นชีนแต่ในนี่ได้บ่ผู้ผู้นั้น นำมันผู้หย่านี่ ผู้ผู้ฝ่ายเพิ่นนั่น
เช้า
เช้านั่นตอนเช้าโมงกันสี่โมงตามเช้าแล้ว
เราบ่เข้าใจ
ควายนะนะควายนี่ที่นี่ยังเป็นให้เจ้าหมูนั่นเงินเงินที่เจ้าแต่ยังทำเป็นที่เจ้ายังไม่เป็นแต่ค่อยมันรุดมันไปยังหักเจ้า นี่
ตายายที่เป็นของยา
เจ้าข้าตายแล้วก็ชื่อมานำหนูนี่นี่
เราแก
เป็นชีพแล้วนี่มาบอกเขาจะไปเบิ้ง
ของเจ้าหักแต่มันไปเจ้าเป็นโทษ
เขาจะแยก
เจ้าเป็นความโซ่
คนนี่หังเคย นอกหังกันยาโน เออเดี๋ยวนะนะจะว่านะ เออ
โน
เออยาคนละ ฉันจะมาชื่อได้ฉันนะคนละไม่ได้ช่วยนะ เออ เราจะทานที่บัด
ไหนกับสันหาพอละ
บอดเพิ่นไปเฮ็ดไปกินนั่นอันนี้ทำไปก่อนเนาะ สถานที่ บอดผู้ข้ามอบคนอะไรเพิ่นจะกินนั่นเรื่องก็ไปกินเยอะมือกามือ กระโชมนั่น ฉันพระรามนั่น เออบอกกันว่าเพิ่นจะไปเจ้าจะพูดปันพูดใจก็เลิกเพิ่นไอ้น้องเพิ่นมาลายดิ เออ
โทมมัน
กระโชมนั่น เออเด้อ
มองไปเลย เครื่องใน
อันนี้จะแม่นข้าวส้มข้าวส้มเคยเนาะพวกเคยเคยสู้ได้
แล้วเนาะ อย่างตามมันไม่ได้เช็ดตัวนี้โตผู้เช็ดโคนี่ ขันบ่เฮ็ดก็คือว่าคันบ่เฮ็ดแล้วมันยากเจ้าก็จักผ้าเลยจักมีดนะเด้อ เออ
เอาบ่อยคนนี้ใช้หาเบียด กับเรา
ขันมอบละห้าแสน
อ่าอ่าเต็มเข้าวัน
ต่อเอา ไอ้ขี้ขาดเอ็ด
มีแต่เทียนกับปัน
เออ
กับปันเรา
เพิ่นว่ากูยายาวบ่เรียกว่าไปค่อยอี
เจ้ามันเป็นตั้งเด็กกุ้งซีนเลย
อ่ะก็ว่ามาอีกทีนึง ขอเท่าได ขอละหนึ่ง
แล้วแต่
ก็ขอหน่อยหนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวหาแค่คนละหนึ่ง
นั่นแล้วเหมาะคนตู้ว่า
ก่อน เพิ่นว่าเพิ่นจะไปหาแสนทำขอสำไรขอเพิ่นนี้
จะมามี
เออว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เลยผิดเลย
กับเจ้าคอได้เจ้าเฮอได้ไก่กับเฮ็ดโคเอง กูเขาเฮ็ดโคเองฝ่ายเฮ็ดโคเองอะไรกูเฮ็ดตัวนั้น ยิงมาโลดตึมเลย
จ้างได้จ้างลูกจ้างล้านนี่
ล้านหนึ่ง นี่เฮอตลอดเฮ็ดโคเฮอ บ่โยกกัน
เสียนั่งงั้นนะสถานที่
สามเชนได้สามเชน เนี่ยชมมาคือครับก่อน
ทำเคยหมดแล้วเคยอีกเป็นเอ็ด
อ๋อหลายคนได้เขาเฮ็ดนั่นคือประธานบ้านทันเมืองชามแชนนี้
ให้ลูกให้หลานบ่
เออ
หน้าบ่เก
นั่นแหละเอาเงินเขาเขาเอ็ดมัดเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดตอนเช้า
ก็กลับไปโลกเขานี่เงินชามแชนนี่นะ
เออเงินสามแสนเขาโคไก่โคเป็ดเขาเอ็ดมัด
เงินชามแชนนี่เจ้ามีแต่นั่งท่ากินก็แม่นที่แรกปลาข้าวบ้านน้ำกับยอจังกันและปลาข้าวนั่นไก่เขาเป็นโกต้มเขาเพิ่นรู้จักเด้
ปกติก็เคยข้างูข้าควายกัน
เออ ของมันฮีที่ก้อยละฮีผู้ไทยก็ชอบละเคย
เออ เออ
เฮ็ดคู่คือผู้ยา
เคย
อันนี้เพิ่นเพิ่น ยังข้างยังไก่เพิ่นมาเพิ่นมียากมาแล้วบอกว่าจ้าง
การนั้นแหละจ้าเคยเฮ็ดจ้า
เคยเคยเป็นที่ค่าจ้างเคยทำนี่เคยที่ค่าจ้าง
เว้านี่กะ เออเพิ่นละจ้างเงินสามแสนแล้วก็เพิ่นเฮ็ด
ท่านบ่มีเลยจ้างก็บ่เฮ็ด
ชามแจ
เพิ่นหาเคยลูกเคยหลานเพิ่นเฮ็ด
ยัง
เคยขัดเคย
ยังอีก
บ่หยุด
ยัง
เออ
ยังลายได้ยังบ้างนี่
แต่ว่ายังเฮ็ดเฮ็ดนำกันนี่แหละ
เด้อแต่ว่าไม่ยังให้ด้วยกันบ้างนี่เด้อ นี่ การมาชูมีเด้อ ผ่านได้
พอน้ำแล้ว
นี่ลูก
บ่ได้
เออ ขอเพิ่นผู้ญาติลูกตายแล้วยัง
ใจเนาะ